สวัสดีค่ะ ช่องรุณี รุณีไอซ์แลนด์ channel นะคะ วันนี้ออกมาเดิน ดูค่ะดูภาพบรรยากาศ ประมาณสองทุ่ม นอนทั้งวันนอนอยู่บ้าน นอนในบ้านทั้งวันวันนี้ก็เลยออกมาเดินหน่อยนะ ออกมาเดินออกมาเดิน เดินดูบรรยากาศ รอบๆบ้านออกมา สูดอากาศบริสุทธิ์ สูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ อากาศดีมากเลย ดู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  แดดลมลมตก สองทุ่มนะคะ สองทุ่มที่ประเทศไอซ์แลนด์ ออกมาเดิน ชมบรรยากาศข้างข้างบ้านสักหน่อยนึง นี่ค่ะ ถนนเดินรอบบ้าน บรรยากาศ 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 ชีวิตที่